คุณเพื่อนๆ Facebook Live ทุกท่านเอ้ยทุก Facebook ของผมทุกท่านนะครับ
ดังเกินเบาๆหน่อย
เข้ามารับชมกัน เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันเมกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย อยู่มา ปีแล้วปีเล่า วันเก่าๆได้ผ่านเลยไป คือผ่านเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังติดฝุ่นในสวง ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันและพากันก้าวไป ให้เก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหล่นเราช่วยกันเก็บฟืน คนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่าสติไม่ค่อยจะดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้ เพราะผิดหวัง บางสิ่งที่ตั้งใจ ไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบ ใต้ดวงตะวันบอก ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทาน เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหล่นเราช่วยกันเก็บฟืน เรายัง จำเนื้อไม่ได้ดิ เล่นแบบไปดูเนื้อดูคอร์ดนะครับ ไกลสุดไกลแสนไกล แต่ใจ ไม่ไกลหัวใจ ผมเกี่ยวสัมพันธ์มันไว้ คือใย แห่งความรักกัน สายลมพัดโยนยาไว้ที่ริมสายทานแห่งนั้นใจของเราผูกพันแผ่นดิน จึงวาดปลายปากกา จารึกลายเส้นสี แทนอารมณ์มันโบกบิน เป็นดิน และลมน้ำไฟ ความรักความคิดถึงของเธอที่ตึงตาไว้ จะรุ่งเรียงสาย ฉันรักเธอ สุขใจแสนไกล ใจ ไปไกลใกล้เธอ คงเกี่ยวสัมพันธ์เสมอ แม้เรา จะไม่พบ กัน เอ้วันนี้เราเล่นเพลงไม่ได้ดูเนื้อกันเลยนะครับ
ไปบนดีกว่า
กัมพูชาซะหน่อยนะลองดู ดูรถดูอะไรด้วยนะลูก นะครับ แล้วซ้อมเป็นยังไงเป็นพิเศษไหมจู
ไม่รู้ครับ
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเอ๋ยอยู่บนคอไผ่ หันเสียงเพลงจากใจ ชมไผ่ชมพึกพนา ชมสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ผสมเสียงเพลงศึกษา ที่มาของเสียงดนตรี ผู้เรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาทอง ตอนนี้เรา สิ่งเราไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื้นกับกลายเป็นร้อน เป็นแรงระแหงระเหิน ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไรที่คุณชอบใจความร่ำรวยความยากจน อย่างไรที่คนชอบกัน มีความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นไม้ต้นน้ำลำธาร จากป่าสู่เมืองจากเขาตะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแผ่นคอนกรีตนี้เราจึงมาร้องเพลง ร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนี้มีความศิวิไล ที่ป่าไม้ต้นน้ำลำธาร นกกาหากินบินวนเหลือแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูก คนหากินสัตว์หากินเอาใบเบียดเบียนกันและกัน ไม้งามคนก็งดงามน้ำน้ำใจไหลเป็นสายทาน ทุกชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติ น้ำลมฟ้าอากาศ แต่ว่าชุบชีวิตชน ผู้ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์ ผู้เรื่องราว บอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาทอง ตอนนี้เรา สิ่งเราไม่ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื้นกับกลายเป็นร้อน เป็นแรงระแหงระเหิน ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น เรื่องไหนที่คุณชอบใจความร่ำรวยความยากจน เรื่องไหนที่คนชอบกัน ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นไม้ต้นน้ำลำธาร เมื่อได้มาสู่เมืองจากเขาชะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนเด็กและคนผู้ จึงมาร้องเพลงรวมพร้อมบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความศรีวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธาร นกกาหาบินว่อนเมื่อแม่ลูกอ่อนมีนกไม่รู้ คนหากินศรัทธากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามต้นก็งดงาม น้ำน้ำไหลไหลเป็นสายทานทุกชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานที่คนมีต้นไม้ มีศรัทธา วันนี้เล่นเพลงสไตล์ของเราโดยตรงเลยนะเหมาะเหมาะมาก ใช่ไหมจู มีโอกาสมีเวลาก็เข้ามานะฮะที่ห้องซ้อมแห่งนี้นะครับสำหรับวงเรา วันนี้วันอะไรนะวันอังคารใช่ไหมพรุ่งนี้วันหยุดวันหนึ่งโอ้ แล้วก็ยังไม่รู้จะเข้ามาเมื่อไหร่อีก แล้วแต่นะครับ ภารกิจว่างจากภารกิจก็เข้ามากันนะฮะ เดี๋ยวผมลาไปด้วยสองเพลงนะฮะ วันนี้เล่นเพลงไม่ค่อยได้เอามาเล่นกันนะฮะ ไม่ใช่เพลงตลาด กัมพูชาแล้วก็ดินน้ำลมไฟ เอาลาไปด้วยดินน้ำลมไฟ กัมพูชา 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 ไม่มีความปราณีไม่มีความมาลีมีแต่ทุกขเวทนา ทั้งเลือดละเลงน้ำตา กองกระดูกมาหือมา สร้างเสียงร้องระงม จากคนเลือดเนื้อเชื้อไทย มากมายกลายเป็นเผาทาน วันนี้ไม่เหมือนวันวานอันธพาลหายไปในพริบตากัมพูชา กัมพูชา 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 สงครามไม่มีความปราณีทั้งบุรุษสตรีทั้งลูกเด็กเล็กแดง แย่งชิงไปทุกคนแห่งแย่งชิงทุกความมีชัย ทำลายทุกสิ่งที่ผ่านมา คือฟันปัญญาล้มลง ผู้คนยังคงล้มตาย ยินเสียงปืนนัดสุดท้ายหายไปเพราะจนกัมพูชา กัมพูชา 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 ขอบคุณนะฮะเราด้วยเพลงของเราดีกว่านะหนุ่มพเนจรลองตีให้มันเนิบๆไม่ต้องเร่ง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรต้องไป ทางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันเจ้าฝันว่าโลกที่สุดมาเหนือมาลาง โอ้ยามนี้เราวีแสงแฝงโรยรา หากคุณอาเจ้าบินกันฟ้าโลลัง บินไปเถิดเจ้าลงน้อยผู้น่าชัง หากชีพยังชีวิตเจ้าก็ต้องบิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจดี ดนตรีบรรเลงเหมือนใจดี แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินสายตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง มุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง คงไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายัง มือกลองของเราครับอ่าคุณรัฐ Superblack ครับ มือโบโก้จิ๋วนะครับอัลฟาวี Superblack และมือกีตาร์โซโล่ของเรานะครับน้องหนุ่ม Superblack ครับ และกับผมกีตาร์จี Superblack พวกเราในนามวง Superblack ขอบคุณนะครับที่ติดตามผลงานของพวกเราและพบกันกับงานต่างๆครับ บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจดี ดนตรีบรรเลงเมื่อใจด น แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน เมฆยังบินสายตายังจ้องมองหา โอ้ถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ลงบรรทุก ยาวเดินทาง มุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง ลงไปล้างล้อที่เก่าอย่างเดิม ลงไปล้างล้อที่เก่าอย่างเดิม ตอนตอนลงมันมันจะสองรอบใช่ไหม รอบสองเรา รัวแฉได้ไหม แบบนี้ก็ได้ เตอเตอตื้อตาตาตาใส่ไปเลยเอออันที่สองอ่ะ
อ๋ออะไรอย่างงี้เหรอ
มันก็จะมัน ลองอันที่สองไหมอ่ะจบอ่ะ นี่เราเล่นเพลงที่